ดูหนัง พาไปนั่งดูที แล้วพาไปเที่ยวสวนสวนเด็บนอนทำนวนส่งให้เลยสิ สิบหูหลังในรถอะสิบหล่นสิบหล่นอาห้าหนที จกใจตื่นมาตีสี่แม่เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง ตีห้านะหึงก็ชัวพี่พ่อผัวนะเรื่องขวัญชะนี ผู้ชายอะไรง่ายยีแต่สีแต่สีน่ารักน่าตี เลียออดออดซอ ภาพจำนอบ้าดี วันวานอยู่วันวานน่ะโนนกลางนั่นทำไรดี
ตบมือเข้าจังหวะได้นะคะ
วาง ดนุ่มนมปะอนบนำนบนำอาจับสันที จบใจตื่นมาที่นี่แม่ ได้จังเฮ้ยเสียดายจัง ตีห้าได้ถึงก็ชัว พี่พาผัวและเลิกขวัญชะนี ผู้ชายอะไรง่ายยีแต่สีแต่สีน่ารักน่าดี เลีละออดออดซอ ความจำนองว่าดี วันว่าอยู่วันวานน่ะโดนนอนล่าง น่ะทำไรดี หวานคิดดาดุมนมปะขนมนำนบนำอาจับสันที